สวัสดีนะครับบรรดานักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ คลิปนี้วิเคราะห์ทองคำแบบจัดเต็มเล่นได้ตั้งแต่ภาคบ่ายถึงเย็นแน่นอน confirm ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทองคำอยู่ในโซนราคาที่น่าสนใจนะครับ มาถึงแนวต้าน 2003 ซึ่งเป็นแนวต้านจากราคาที่ผมแจ้งไว้ในไลฟ์เมื่อคืนว่า ถ้ามันจะ rebound จากโซน 1980 มันมีสิทธิ์จะขึ้นมาถึงโซนแถวๆนี้นะครับ 2003 แถวๆนี้ได้ เพราะว่าในช่วงเวลาตอนที่เราไลฟ์กันเมื่อคืนเนี่ย มันมีการทุบหลุดลงไปหา 1980 ถึง 85 มา ถูกไหมซึ่งมันเป็นกรอบนี้นะ มันเป็นกรอบนี้ โอเคแหละ ใคร buy มาแล้วนะครับ ถ้าใคร buy มาแล้ว โอกาสที่จะ rebound ขึ้นต่อถามว่ามีไหม มีนะ แต่ต้องลุ้นให้ผ่านต้านนี้ก่อน 2,003 ตรงเนี้ยนะครับ ใคร buy มาแล้วนะ อันนี้รีวิวก่อนนะ รีวิวก่อน ใคร buy มาแล้ว ถือลุ้นว่าจะผ่าน 2,003 ได้หรือไม่ ถ้าผ่านได้มันจะขึ้นไปต่อที่ 2010 ถึง 2015 ข้างบนนะ ถ้าผ่านได้อีก มันจะขึ้นไปอีกแนวต้าน 2020 และควรจะถึงแนว trend line โซน 2025 นะครับสำหรับขา buy ที่ buy มาแล้วนะ stop loss ฝั่งขา buy สำหรับคนที่ buy มาแล้ว จุดที่ผมแนะนำมีอยู่ 2 จุด คือ 1 1995 ครับ ถ้าหลุดแนวเดิมตรงนี้ หลุด trend line ตรงนี้ อาจจะ cut แต่ถ้าบอกว่า 5 เหรียญเองน้องแบงค์พี่แบงค์จานใกล้ไปโค้ดใกล้ไป มีอีกที่หนึ่งครับ 1990 ครับ ตรงนี้ถ้าหลุด cut ครับ แล้วถ้าหลุดแล้วลงมาใหม่ ย้ำเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่จุด buy เพราะทั้งกรอบตั้งแต่ 1990 ถึง 80 คนจะมั่นใจโคตรๆเพราะมันเคยเป็นแนวรับ เพราะมันขึ้นมาแล้ว เพราะถ้ามันลงอีกทีนึง กูก็ buy ใส่เข้าไปอีก มันอาจจะหลุดได้ในรอบนี้ สังเกตนะครับ ครั้งที่ 1 ตรงนี้ชุดนั้นที่เราได้ออเดอร์กันมา ถูกไหมครั้งที่ 2 ชุดนี้ ที่มันลงมาเมื่อวานเมื่อคืนแล้วมันขึ้นมา rebound มายันช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้ามันลงมาอีกที น้องบอกเลยว่า ถ้าพรีพรีไป buy เนี่ยพรีพรีอาจจะมีสะอึกสะอื้นกันได้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะลงจากโซน 1980 ตรงนี้ แล้วถ้าพี่ยังจะอยากถือไม้สุดท้ายที่น้องจะให้ buy ก็คือ 1975ถึง70 ย้ำที่เดิมครับ ผมยังย้ำที่เดิมเพราะพอกราฟทำแบบเนี้ย พอกราฟทำแบบเนี้ยลงมา 19885 นะ ตีว่า 85 แล้วเด้งขึ้น 85 ครั้งที่ 2 แล้วเด้งขึ้น ถูกปะก็เหมือนจะพยายามจะ rebound แล้วถ้าลงมา 85 ใหม่เนี่ย คนจะมั่นใจมาก คนจะยิ่งมั่นใจมากขึ้นครับ เพราะมีประสบการณ์ร่วมมาแล้วอย่างน้อย 2 ทีในภาพสัปดาห์ที่ผ่านมา ถูกไหมลงมาอีกทีก็จะกล้า buy มากขึ้น นั่นแหละให้ระวัง เนี่ยโซนเนี้ยคนจะกล้า buy มากขึ้น 83ถึง80 เป็นแนว trend line ถูกไหมถ้าเราจะมอง buy ผมอยากให้มันหลุดครับ ให้มันหลุด 83 85ถึง80 อยากให้หลุด และให้ลูดมาถึงแนว 70ถึง75 ตรงนี้ เราอาจจะ buy สักหนึ่งไม้ เพื่อลุ้นว่าจะย่อได้ จะกลับเทรนได้ จะขึ้นกลับไป 2001 ได้ จากบริเวณนี้เท่านั้นนะ เพราะถ้าหลุดโซนนี้อีกอะแล้วมันถึงตรงเนี้ย 50 60 มันเป็นแนวทั้ง trend line ก็จริงนะ เป็นทั้งแนวรับเดิมก็จริงนะ โอเคแหละ อาจจะเด้งและขึ้นได้ แต่ผมแค่เสียวว่ามันจะหลุดและลงแรง ก็เลยอยากจะให้ buy แค่โซน 70ถึง75 ตรงนี้พอ ส่วนตรงกันข้าม ถ้าใครลาก sell อยู่ อันนี้รีวิวนะครับ รีวิวก่อนนะ ถ้าใครลาก sell อยู่ เฮ้ย sell มาตั้งแต่ 90 น่ะ หวังว่ามันจะทุบกลับลงมา sell มา 90 sell มา 97 ตอนนี้สถานการณ์เดียวครับ หรือต่ำกว่า 90 ก็ได้ ถ้าใคร sell มากรอบข้างล่างทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่8 85 85 ถึง 9 97 แล้วกัน ประมาณ 12 เหรียญตรงเนี้ย ถ้าใคร sell กรอบนี้มาเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้ครับ อันดับแรกต้องไม่ให้เบรก2003นะ ตรงเนี้ยต้องไม่ให้เบรก2003 ถ้าไม่เบรกแล้วกลับลงมา จะกลับลงมาได้ 97 95 90 85 83 80 และถึง 75 ได้ อ่ะ มันยังพอจะทุบลงได้อยู่ ถ้าไม่เบรก2003 ถ้าอยากจะ cut ฝั่ง sell นะ ถ้าอยากจะ cut ถ้าไม่ cut ตอนที่มัน break 2003 ขึ้นไป อาจจะ cut 2005อย่างเงี้ย ก็ต้อง cut ไกลครับ ก็ต้อง cut ไกลไกลนู่นเลยอ่ะ 2016 17อ่ะ ก็อีก 15 เหรียญอ่ะ พิจารณาว่าพอร์ตไหวไหม รับความเสี่ยงได้ไหม ยอมขาดทุนตรงนั้นได้ไหมแต่ถ้าอยากจะหาใกล้ๆ อย่างที่น้องบอกครับ น้องก็แนะนำว่าถ้าผ่าน 2002 2003 ตรงนี้ได้อะ 2005 2007 หรือ 2009 เต็มเหยียดเนี่ย cut ได้เลยครับ ตั้งต้นใหม่ ตั้งสติใหม่ เพราะว่าถ้าเรา sell มาจากข้างล่าง เราโดนลากหูกระฉูดแล้ว 20 เหรียญ แต่ถามว่ามันกลับได้ไหม อย่างที่บอกครับ ตามแนวเนี่ยมันกลับลงมาได้ ทีนี้เราจะเล่นอย่างไร เราจะเล่นอย่างไรสำหรับคนไม่มีออเดอร์นะ เมื่อกี้ผมรีวิวสำหรับคน buy คน sell ไปแล้ว ทีเนี้ยสำหรับคนไม่มีออเดอร์ตอนนี้ ถ้าเรามองภาพกว้างๆ เฮ้ย ทรง rebound ย่อ อาจจะย่อแค่นี้แล้วลงก็ได้ ลงมาเนี่ยมันมีแนวรับเดิมอยู่อะโซนเนี่ย 90 นะ โซน 90 โซน 85 มี trend line อยู่ด้วย โอ้โห จะรอ buy ดีไหม ถามว่ารอ buy ดีไหม ถ้าตามเหตุผลตามปัจจัยพื้นฐาน ตามเทคนิครอ buy ก็ได้อยู่ ถูกป่ะ เนี่ย ลงมาดิ 15 เหรียญเนี่ย 5 เหรียญ buy 5 เหรียญ buy 5 เหรียญ buy buy ตั้งแต่ 95 90 85 ถูกป่ะ ไล่ Money Management buy เอา ดูเงินในพอร์ตเอา ถูกไหมครับ แล้วถ้าไม่หลุด 75เงี้ย ถ้าไม่หลุด 75 ไม่ cut ทั้งหมดทั้งมวลก็จะโดนลากอยู่ราวๆสัก ถ้าไม่หลุด 75 ใช่ไหมจะโดนลากอยู่ประมาณ 20 เหรียญเงี้ย ถ้าเราตั้งเป้าแบบนี้นะว่าจะ buy ตามเทรนขาขึ้นตามแนวรับ ตามทรงกราฟอะไรก็ดีจะทำมาสวิงขึ้นไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ20เหรียญกรอบเนี้ยไหวไหม ถ้าไหว จัดครับ แต่อย่างที่บอกครับให้ระวัง 95 เป็นฐานเดิม 90 ฐานเดิม 85 ฐานเดิม trend line 81 ให้ระวังนิดนึง ถ้าไป buy ถามว่าปลอดภัยไหมในเชิงเทคนิคอาจจะปลอดภัย แต่สำหรับ Contrarian Style ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ จุดที่จะ safe หน่อยก็คือ 75 ครับ 75 ลงมานี่คือ safe หน่อยสำหรับผมนะ เพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นจากแถวนี้ได้จริงไหม หรือจะลงไป 60 แล้วขึ้น หรือ จะติดแนวรับ trend line แนวรับใหญ่ตรงนี้ 1955 แล้วก็ขึ้นกลับไปก็ได้ มันเกิดขึ้นได้หมด แต่ทีเนี้ย จากที่ผมประมวลและวิเคราะห์เนี่ย ถ้าผมคิดว่ามันจะขึ้นได้แรงมันไม่ควรลงไปหา ที่ต่ำกว่า 60 น่ะ อันนี้จากส่วนตัวนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็เลยประเมินว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะกรอบ 20 เหรียญตรงนี้ถ้าใคร buy ไหวใส่ครับ แต่ถ้าบอกว่าหู งั้นจะโดนลากฟรีทำไม 20 เหรียญ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้เขาก็จะ buy ตามเนี้ย95 90 85 ถูกป่ะ แต่ว่าสำหรับผม Contrarian Style อ่ะผมคิดว่า มันจะต้องหลุดครับ ถ้าลงมาเนี่ยมันต้องลูดจนหลุดอ่ะให้มันกลัวถูกป่ะไม่มันเคยเอาอยู่นะเว้ยแม่งลงลงลงแล้วหลุด trend line อีกถูกป่ะดังนั้นผมก็เลยประเมินว่าเอา safe หน่อยก็ 75 ถึง 70 กรอบเนี้ย ใส่ buy ได้ และอาจจะ stop loss สัก10 เหรียญลงไป ถ้าขึ้น ถ้าฝั่ง buy ที่ตามวิเคราะห์แล้วมันขึ้นได้จริง โอกาสที่มันจะ ถ้าสมมุตินะมันลงมาถึง 75 หรือ 70 แล้วขึ้นนะ ก็ว่ากันตามแนวต้านเดิมเดิมเดิมเลยครับ 80 ก่อน 90 ก่อน 2003 ก่อน 2010 ก่อน 2020 ก่อน 2030 2040 เงี้ย ซึ่งถ้ามันขึ้นจากตรงนั้นจริงอ่ะ ผมว่ารอบนี้มันจะ rebound ได้ระดับเนี้ย 40 เหรียญแน่ๆ 40 เหรียญแน่ๆ ผมว่ามันทำได้ คิดว่านะ ถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดลงไป 60 50 ก่อนนะ มันขึ้นแรงโคตรๆแน่นอนนะครับ แล้ว ถ้าฝั่ง sell ถ้าใครมองว่าทองจะลงไป 1,800 หรือต่ำกว่า 1,950 ฝั่ง sell เขาก็ต้องมารอ sell แค่ตรงนี้แหละครับ 2,000 2,300 เนี่ยครับ จุด sell เขาจะมีอยู่แค่นี้ครับ 2,300 2,010 นะ ถ้าสูงกว่านี้เขาก็จะเริ่มไม่ sell แล้ว เขาจะเริ่มแบบ เฮ้ย เดี๋ยวไปรอนู่นเลย 2028 2030 แล้วค่อยไปกดเป็นแนว trend line เป็นแนว trend line ขาลงตรง 2025 ถึง 30 กรอบเนี้ย ถูกไหมเขาก็จะไปรอตรงนั้น ดังนั้น ถ้าเขาจะไม่ sell ตรงนี้ ถ้าเขา sell ถ้าเขาแบบไม่มีไม้ sell มา ถ้าเขาไม่ sell แถวเนี้ย เขาจะต้องไปรอ sell 2009 อีกจุดเดียวเท่านั้น แล้วถ้ามันผ่าน 2009 ได้เขาจะ cut แล้ว เขาจะ cut แหละผ่าน 2000 เนี่ย 2015 ได้เขาจะ cut แหละ เขาจะไม่ลากหรอกพวกเนี้ยเล่นตามเทคนิคตามสัญญาณเขาจะไม่ลากนอกจากพอร์ตเขาใหญ่เขาก็จะกวาด sell เนี่ยกรอบนี้ทั้งหมดเหมือนกัน25เหรียญ ราคามันเลยมีการย่อ swing rebound ยึกยักยึกยักเพราะถ้าเพื่อนๆสังเกตผมพูดมา ถึงตรงเนี้ยสองฝั่งเนี่ย ข้างล่างก็20สังเกตไหมข้างล่างก็20ข้างบนก็20มันเลยแบบอึดอัด แต่ถ้าเป็นคนเล่นรอบเล่นสวิงตอนนี้กำลังสนุกเพราะมันขึ้นสุดและอาจจะลงสุดอาจจะถูกไหมเนี่ย ถ้าถามว่าสถานะที่ผมคิดว่าผมจะรอทำ ผมสรุปเลยว่าผมอยากจะรอฝั่ง buy ที่มันต่ำกว่า1980ลงไป ให้มันหลุด trend line เนี้ยให้มันหลุดลงไปก่อนผมก็คำนวณอย่างที่บอกว่าผมก็อยากได้สักต่ำกว่า75แล้วกัน75ถึง70แต่เราต้องเผื่อมันสวิงเผื่อมันลูดมัน spike ดึงขึ้นอะไรอย่างนี้นะมันมีสิทธิ์เนี่ยมันมีสิทธิ์แบบเนี้ยลูดว่าวืบ6เหรียญแล้วดึงขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องเผื่อถ้าเราเข้าสมมุตินะมันลงมา73แล้วเราเข้าเลย73ปุ๊บเผื่อมันลูดสัก 6-7 เหรียญน่ะมันอาจจะหลุดไปสัก67 68อะไรทำนองเนี้ย อย่าเพิ่งไป ถามว่ามันต้องมีคนหวาดวิตกหวาดกลัวอยู่แล้วสถานการณ์ที่มันลูดมันทุบมันใดๆเนี่ยถูกไหมแต่เราแค่สำรวจครับสำรวจตัวเองว่าเอ้ยเหี้ยตอนนี้กูตกใจป่าวะกูกลัวป่าวะ กูเข้า73อ่ะไอช่องนี้แม่งบอกกูว่า73 70ห้ามหลุดเนี่ยแม่งกูกลัวแล้วเหี้ยแม่งลูดไป68 67ถ้าเรากลัวตั้งสติครับเฉลียวใจคนอื่นกลัวแบบเราไหม ถ้าคนอื่นกลัวแบบเราอ่ะ กั้นลมหายใจเล็กน้อย แล้วถือสักปานกลางพร้อมมี stop loss จุดยอมในใจ ผมว่ามันจะทำให้เราอ่ะมีสติมีสมาธิแล้วก็เกิดปัญญาในการเทรดมากขึ้น อ่ะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆน่าจะครบถ้วนเนาะขาดตกบกพร่องอย่างไรน้องก็กราบขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้ด้วยคิดว่าครบแล้วแหละกราฟไม่น่า sideway คิดว่ากราฟไม่น่า sideway กราฟหน้าเดี๋ยวเนี่ยตั้งแต่น้องอัพคลิปลงไปช่วงบ่ายโมงเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีการวิ่งมากกว่านี้แหละแต่มันไม่น่าจะหลุดไปจากกรอบพวกนี้ที่น้องอธิบายไว้นะครับยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ดูมาถึงช่วงท้ายของคลิปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวเจอกันตอนไลฟ์นะ